พี่ๆหลายคนถามเข้ามาว่าพริกแกงเนี่ยใช้ทำน้ำเงี้ยวได้ไหมอ่ะมาค่ะงั้นก็มาดูจะจะกันในคลิปนี้เลย ทั้งทำง่ายแซ่บปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ยกนิ้วได้แล้ว และนี่คือยกนิ้วไปกับคุณนางก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่เป็นสายน้ำเงี้ยว มารวมตัวดูฉบับของคุณนางได้ที่นี่ค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือแช่ดอกเงี้ยวก่อนนะที่แป้งบอกว่าให้แช่ก่อนเพราะว่าน้องเขาใช้เวลาค่ะ ต่อมาก็ให้มาปิ้งถั่วเน่าค่ะสำหรับพี่ๆชาวเหนือเนี่ยแป้งว่าน่าจะชอบสูตรนี้นะแต่ถ้าใครที่เป็นคนภาคอื่นแล้วไม่ชอบกินถั่วเน่าเนี่ยแป้งแนะนำว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ การปิ้งถั่วเน่าคือต้องห้ามละสายตาเลยนะทุกคนถ้าใช้ไฟอ่อนได้ก็ใช้ไฟอ่อน ค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆอย่าให้น้องไหม้ถ้าได้สีประมาณในภาพนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะสำหรับบ้านแป้งพอปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องเอามาตำในครกอีกที แต่ถ้าใครที่อยู่คอนโดแล้วอยากจะทำตาม แป้งแนะนำว่าใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมกระทะ แล้วเทพริกแกงบ้านคุณนางลงไป รับรองแค่เปิดปากถุงมาก็หอมฉุยแล้วพริกแกงลงไปแป๊บเดียวก็ใส่หมูต่อได้เลย มื้อนี้พ่อใช้ประมาณครึ่งถุงพอหมูเริ่มเปลี่ยนสีให้เติมน้ำลงไป แต่ยังไม่ต้องเยอะนะคะกะแค่ให้พอยังผัดหมูบดต่อได้โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่ม น้ำเงี้ยววันนี้แป้งจัดเต็มให้เลยค่ะ มีทั้งหมูบดมีทั้งกระดูก เอากระดูกลงไปผัดต่อแบบไม่ยั้งใครชอบกินหมูส่วนไหนก็เลือกได้ตามใจ นี่ขนาดยังทำไม่เสร็จนะเนี่ย เห็นแบบนี้น้ำลายก็ส่อแล้วว่า พอกระดูกเริ่มสุกนะคะ ให้เทน้ำลงไปเตรียมที่จะเป็นน้ำซุปได้เลย ระหว่างที่กำลังตุนหมูตุนกระดูก ช่วงนี้ล่ะค่ะมาเด็ดดอกเงี้ยวกัน มีบ้านไหนที่เวลาทำน้ำเงี้ยวทีไรจะต้องใส่ดอกเงี้ยวเหมือนกันไหมถ้าถามถึงบ้านแป้งนะ ถ้าไม่ใส่แล้วก็มีปัญหากับคุณลีเขาแน่นอนมะเขือเทศที่เตรียมเสร็จแล้วเทลงไปได้เลย ถั่วเน่าที่เตรียมไว้ก็ตามลงไปติดๆในใจคือคิดอย่างเดียวค่ะ เหมาะขนาด ดอกเงี้ยวที่ตากแห้งเวลาจะเอามาใช้หยิบนิดเดียวมาพอนะคะ เพราะถ้าเอามาเยอะเนี่ยแป้งว่าทานไม่หมดแน่นอน ดอกเงี้ยวเวลาผ่านกันแช่น้ำแล้วน้องเขาจะฟูขึ้นมาเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเมนูไหนๆถ้าใช้พริกแกงบ้านคุณนางทำเมนูแล้วก็อย่าลืมนะคะ ปรุงเกลือเพิ่มนิดหน่อยก็อร่อยแล้ว อื้อหือสีคือดีมากไอความร้อนตีขึ้นแบบนี้หอมฉุยเลยค่ะ ในตัวพริกแกงบ้านคุณนางจะไม่มีส่วนผสมของผงชูรสนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะใส่เพิ่มก็เพิ่มได้ แต่ไม่เพิ่มก็อร่อยเหมือนกัน อยู่ที่รสชาติของคนกินเลย แต่เมนูน้ำเงี้ยวเนี่ยถ้าจะให้ครบก็ขอเลือดไก่อีกสักก้อนเถอะ ค่อยๆหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าก้อนชิ้นพอดีแบบนี้ แนะนำว่าให้ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพราะน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบาง ถ้าใครที่ใส่ตั้งแต่ต้นเนี่ยระวังจะเละเอาค่ะ ยิ่งตุ๋นยิ่งเดือดยิ่งนุ่มยิ่งอร่อย เส้นขนมจีนเอามาจับใหญ่ ๆ เลย น้ำเงี้ยวได้ทำจากพริกแกงที่เข้มข้นขนาดนี้เป็นของคุณนะคะ อือหือปาดสิทบพระเจ้าจอจังหวะนี้คือแบบตุยไปเลย น้ำเงี้ยวคือเข้มข้นสุดไรสุด คุณนางค่ะ คุณนางถ้ามันจะจึ้งขนาดนี้นะ สุดท้ายนี้ฝากพริกแกงบ้านคุณนางไว้นิดนึงค่ะ ใครสนใจลองจิ้มดูในตะกร้าก่อนได้